อันนี้ก็มาต่อนะครับสำหรับตัดท่อที่ผมแจ้งลูกค้าไปนะครับ ผมก็จัดการให้แล้วนะครับก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้นะที่ผมทำนะครับ นี่ นะครับเพราะว่า นะครับ แรงดันมันจะมาทางนี้นะปั๊มจะดันมาทางนี้แรงมากนะครับถ้าเป็นจุดข้อต่อที่ผมให้ดูก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะซึมได้นะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับมันไม่แน่นนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับผมก็ แจ้งลูกค้าไปว่าจะให้ผมทำให้ไหมเพราะว่าเขาทำมามันไม่ตรงฮะมันจะโค้งๆเห็นไหมถ้าดูดีๆมันจะโค้งกับจุดนั้นฮะ นะครับเพราะว่าผมคิดจุดละ100 บาทนะครับ100 บาทแต่ละจุดนะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นผมก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆมันไม่รั่วไม่นี่ก็ได้แต่มันเอียงเฉยๆลูกค้าก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็แค่แนะนำนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจะได้เติมน้ำทีเดียวอันนี้ลูกค้าบอกไม่เป็นไร อันนี้สำหรับจุดนี้จุดละ100นะครับอะไรแบบนี้จะแกล้งไปก่อน นะครับก็อย่างที่ผมบอกต้องเอาอะไรรองแล้วก็มีพลาสติกคลุมตรงนี้ด้วย กันน้ำหยดนะครับนี่อันนี้ก็ render run น้ำดูนะครับ แล้วผมคิดค่าน้ำ100 บาทนะครับเพราะว่า มันไม่พอนะครับเติมไปนิดนึงนะครับ100 บาท แรงนะครับแรงปั๊มแรงดีนะครับตัวนี้ อุณหภูมิอยู่ที่37นะครับก็โอเคครับ37ก็ได้เลย นะครับนี่นะครับอันนี้คือดัดใหม่นะเห็นนะ นี่นะครับทรงนี้ คือ จริงๆถ้าต่ำกว่านี้เดี๋ยวมันจะติดการ์ดจอนะครับตัวนี้นะคือตัวนี้ผมคาดว่านะครับ มันสามารถที่จะใส่ตัวคือเขาอาจจะทำมาตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะติดบล็อกน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ติดบล็อกน้ำการ์ดจอได้เลยนะครับเพราะว่ามัน6ตอนนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ไฟ RGB แต่ตรงนี้น่าจะเป็นไฟ RGB ปรับได้นะปรับในซอฟต์แวร์ ลูกค้าจะไม่ได้ปรับ ดูดีนะครับดูดี หม้อน้ำนะครับ ส่วนอันนี้มันดูไม่ตรงนี่ก็ ลูกค้าจะเอาแบบนี้นะครับคือแก้2แบบ ก็คือดึงตัวนี้ขึ้นไปนะครับดึงตัวนี้ขึ้นไปแต่ว่าพอดึงตัวนี้ปุ๊บตัวบนก็จะไม่ตรงทันทีนะครับเพราะแก้หลายตัวนะครับแต่แก้ก็แก้คือเอาตัวนี้ให้ตรงไปนะครับอาจจะมา slope มาแล้วก็ slope ขึ้นอย่างนั้นนะครับเล่นลายนิดนึง slope อะไรอย่างนี้อันนี้อาจจะไม่ใส่ตัว fitting ก็ได้นะครับคือทำท่อเลย มันจะดูสวยนะครับมันจะดูเป็นน้ำวิ่งเลยนะครับใส่แต่ตัว fitting อย่างเดียวนะครับแล้วก็ดัดมันลงตรงนั้นเลยนะครับ อันนี้มุมมองผม มันจะดูตัวนั้นมันจะไม่บังท่อบนนะมันจะใสมองแล้วมันจะใสมันจะเป็นสีน้ำอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าน้ำผมมันจะเป็นออกสีเป็น แดงอมชมพูนะครับนะครับมันเป็นของไอ้ ตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยอมชมพูนะครับ อะไรแบบนี้ถ้ามันจะเลอะๆนะครับก็มีตัวนี้ใช่ไหมจุดนี้นะครับแล้วพร้อมค่าแรงนะครับแล้วก็พร้อมน้ำยานะครับจุดนี้นะครับ ถ่ายให้นะครับแล้วก็ render ดู test แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ เท่าไหร่550 บาทนะครับอันนี้ที่ผมทำนะ550 บาท จุดนี้นะครับ ทำชุดน้ำต้องระวังนะครับ ต้องระวังแล้วก็แนะนำลูกค้านะครับคือลูกค้า ก็จะบอกไปว่ามันไม่เป็นไรนะแต่จะทำก็ได้นะครับไม่ทำก็ได้นะครับอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกส่วนไอที่เป็นขาวๆนี้มันล้างไม่ได้ครับยากเลยนะครับมันอยู่ที่ตัวบล็อกคุณภาพของตัวการใช้งานของตัวอะคริลิกนะครับตรงบล็อกตรงนั้นนะครับ นะครับ นี่นะมีเซ็นเซอร์ก็โอเคนะดูดีครับดูดีนะครับนี่ เคสเทพเลยนะ power เทพนะครับ power จะมี นะฮะจะมีตัวเลขการจ่ายพลังงาน <laughs> ด้วย สุดยอดเลยนะตัวนี้ บอร์ดก็ สุดยอดเหมือนกันฮะ นี่นะครับก็ run ไม่มีปัญหานะระบบปั๊มดีนะดีมากตัวนี้ นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวนี้มันจะอัดไปเยอะมากเนี่ยแรงมันจะออกมาเยอะนะครับมันจะมาชนตรงนี้ข้องอเนี่ยถ้ามันเป็นท่อ มันจะซึมโอริงได้ ยิ่งมีข้อต่อเยอะในจุดบางจุดมันก็ไม่ดีนะครับอะไรอย่างนี้ เราต้องดูรายละเอียดนิดหนึ่งเพราะอันนี้อย่าลืมว่าชุดน้ำเขาซื้อต่อมานะครับ คือ อายุงานมันน่าจะพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันเป็นท่อเดิม โอริงเดิมอะไรเดิมเดิมเนี่ยเราต้องเช็คด้วยจุดไหนซึมอะไรเงี้ยอันนี้ผมเช็คอยู่แล้ว จุดนี้ไม่ซึมหรอกเนี่ยที่ผมดูนะครับมันจะซึมจุดนี้เลยอันตรายมากนะครับจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นการ์ดจอธรรมดาจุดนี้จะอันตรายนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเคสที่มันทะลุอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้ววางแบบ พัดลม power ให้มันหันขึ้นด้วยมันก็จะเป็นช่องระบาย ถ้าน้ำหยดลงไปก็ไม่ดีครับอันตรายนะครับเราควรจะวาง แบบหนึ่งนะ อะไรอย่างนี้นะต้องดูความเหมาะสมนะ อันนี้เราต้องพิจารณาเองได้นะครับสำหรับผู้ที่จะ ทำชุดน้ำนะครับ นะครับต้องมองถึงความทนทานด้วยนะครับผม แล้วก็แน่นอนชุดน้ำควรจะมีความสวยงามด้วยนะครับ สวยงามในแบบฉบับของผู้ใช้ในแบบฉบับของ โดยรวมของตัวเคสเองนะครับ มันต้องสวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือมันต้องเพิ่มสีสันให้ลูกค้ามากขึ้นนะครับสำหรับผมทำนะ อันนี้ผมมองงี้นะครับอะไรที่แนะนำได้ผมก็จะแนะนำไปนะครับผม นี่นะ สวยนะครับสวยอยู่ เคสอลังการละ เสียดาย2จุดนี้นะครับ ถ้าทำนี่จะสวยเลยนะ ทำให้มันมาอย่างนี้ก็ได้ตัวเนี้ย ยาวมา มันเลยมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็ เป็นลูกเล่นก็ได้แล้วแต่ชอบครับ slope ขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ดูแล้วมันก็ดูแบบ นะ แล้วแต่ชอบพอผมเนี่ยแล้วแต่ชอบที่ผมบอก นะครับ เพราะว่าตัววาล์วเดิมที่เป็นวาล์วทางน้ำอะ เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยใส่จุดนี้ แต่ลูกค้าไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายแล้วก็ อาจจะ ไม่อยากจ่ายเพิ่มหรือไม่มีความจำเป็นอะไรเงี้ย คนที่ซื้ออันนี้เครื่องที่ได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆนะครับผม ตอนแกซื้อมาแกน่าบอกผมว่า 5-6 หมื่นครับ ที่ซื้อต่อเข้ามานะครับประมาณนี้ นะครับ นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเอาหลุด อ้าวยังไม่หลุดโทษที <laughs> พอดีมีสายเข้านึกว่าหลุดโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับคือ ต้องดูดีไว้ก่อนนะครับชุดน้ำก็คือต้องดูดีนะครับยิ่งเคสสวยๆอะไรสวยๆหมายถึงฮาร์ดแวร์เขาสวยๆก็ต้องดูสวยไว้ก่อนนะครับอันนั้นผ้าเดี๋ยวทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ต้องลองด้วยของเขานะครับต้องติดต้องนิ่งนะครับนี่เครื่องติดนะ เดี๋ยวผมจะ test การ์ดเดี๋ยวหาการ์ดมาใส่ให้เขาพอดีผมไม่มีการ์ดจอผมขายหมดแล้ว การ์ดมันเป็นบล็อกน้ำ อีกตัวหนึ่งของลูกค้าเดี๋ยวเอามา test ได้ จะ test อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ โอเคเนาะ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะ นี่นะครับก็ราคาอย่างนี้ครับไม่ได้ผมว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะเพราะว่าตอนทำแล้วก็น้ำยาดัดท่อมันก็ต้องนะครับ มันไม่ใช่แบบร้านทั่วๆไปจะทำได้นะครับ อาศัยความชำนาญการนะครับแล้วก็มุมมองนะครับการดูเช็คนะครับประสบการณ์ในการดูว่าระบบทางน้ำผิดปกติไหมอะไรยังไงมันจะมีหลุดมีรั่วมีซึมไหมอะไรเงี้ยต้องดูในอนาคตที่ลูกค้าเวลายกไปยกมาเวลาขยับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ต้องดูรายละเอียดตรงนั้นด้วยนะ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ระบบปั๊มดีระบบน้ำโอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไร นี่ก็คือจบงานนะครับ ส่วนซ่อมการ์ดก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็ส่งไปโอเคโอเคครับ ลืมนะครับยังไงก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับอย่างเช่นที่ผมทำนี่คือจะเน้นดูแลรักษาง่ายนะครับ ระยะยาวนะครับคือชุดน้ำนี่ต้องคิดถึงระยะยาวนะเพื่อนนะครับบางคนติดชุดน้ำนี่ยังไม่คิดเลย ว่า ระยะยาวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำยังไงยังไม่คิดนะครับแล้วจะเปลี่ยนถ่ายน้ำตรงไหนยังไม่คิดเลยนะครับ เอาสวยไว้ก่อนพอใช้ไปนานๆถึงคิดนะครับว่าเอ้ย แล้วกูจะถ่ายน้ำยังไงวันนี้อะไรอย่างนี้ นะครับอย่างที่บอกของผมเนี่ยเป็นวาล์วถ่ายคือเปิดนี่ มันจะไหลออกมาหมดเลยนะครับ บางท่านอาจจะพอไหลหมดเราก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปแล้วอัดไล่อีกทีนึงนะครับอัดน้ำเก่าให้หมดอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มไปอะไรเงี้ย 2-3 ปีเปลี่ยนทีนึงนะครับ มันอยู่ที่เกรดคุณภาพของน้ำยาแล้วก็การใช้งานของเครื่องด้วยนะครับ ต้องดูสภาพของสีนะครับ บางตัวถ้าคุณภาพหรือว่า อายุงานหมดมันจะกลายเป็นสีใสนะเป็นสีใสๆเป็นสีน้ำอ่ะสีใสๆ นะครับอันนั้นคือถ้าทิ้งไว้ก็คือจะเป็น เกาะเป็นลาสีเขียวๆเป็นตะไคร่น้ำอันนั้นคือเป็นน้ำนะครับเสื่อมสภาพอันตรายนะครับต้องดูด้วยนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ มันจะเลอะๆนะมันคันๆด้วยไอ้ตัวน้ำยานะ โอเคครับโอเค ครับ สวัสดีครับ